สวัสดีครับ นี่คือ Family Gang รายการอบอุ่นเพื่อครอบครัวยามเย็นทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปครับ พบกับแก๊งคนดนตรี ห้า คน บวกกับพิธีกรอีก สาม คนเพื่อนำเสนอรายการแนว musical variety พร้อมแขกรับเชิญประจำสัปดาห์ครับ อาทิตย์นี้เราเปิดบ้านต้อนรับคุณติ๊ก
หวาน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการสังคมสนุกคิด วันนี้นะครับครูท็อปก็อยากจะชวนน้องๆไปกินขนมไทยครับ รับรองว่าอร่อยไม่แพ้กับขนมต่างชาติแน่นอน แต่เอ น้องๆอาจจะสงสัยนะครับที่คุณครูท็อปเนี่ยแรปไปตอนแรกว่าขนมไทยบางชนิดที่อร่อยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นฝอยทองก็ดี ทองหยิบก็ดี ทองหยอดก็ดี ไม่ได้คิดค้นโดยคนไทย คุณครูท็อปหลอกหรือเปล่า อยากจะบอกว่าไม่ได้หลอกนะครับผม วันนี้คุณครูท็อปจะพาเด็กๆ ย้อนเวลาไป
ที่บ้านที่บ้านก็ทำให้พี่เนี่ยใจแตกไปด้วยนึกว่าเป็นเป็นบุคคลสำคัญหรือตัวอะไรสำคัญอะไรขนาดนั้น
เคลียร์พื้น
ไม่เคลียร์อะไรขนาดนี้
น่ากลัวมาก
น่ากลัวสิ
เดินผมปาครับปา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  ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย ครับครับครับผมไม่มีนะไม่มีนะ
เรื่องอะไรไม่รู้แต่ของเราเขาก็ทำแบบนี้ แล้วทรัพย์สมบัติก็หายไป
หายไปเรื่อยเลยผมเก็บหมดแล้วครับตอนนี้ออกมารู้แล้ว